ที่โบมีประมาณนี้เลยให้ดูใกล้ๆนะคะ มันหนีบกันแล้วมันแบบครีมนะคะเนื้อ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่โบ Channel นะคะ อี พี นี้ค่ะโบจะมาเมาส์มอยนะคะ เกี่ยวกับสกินแคร์นะคะ ความพิเศษของเขาก็คือจะเป็นสกินแคร์ตัวโปรดที่โบใช้ต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลา สาม ปีแล้วค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็เลยถือโอกาสมา unbox พร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะคะ แล้วก็มาเมาส์มอยกันค่ะว่าทำไมน้องเขาถึงเป็นสกินแคร์ตัวโปรดของโบค่ะ ยี่ห้อสกินแคร์ที่โบพูดถึงนั่นก็คือ History of Whoo ค่ะนะคะยี่ห้อนี้เนี่ยนะคะจะเป็นยี่ห้อสัญชาติเกาหลีนะคะ เขาจะเน้นในเรื่องของชะลอนะคะแล้วก็ต่อต้านริ้วรอยเพื่อคืนความสาวนั่นเองค่ะ จุดเด่นของยี่ห้อ History of Whoo นะคะก็คือสมุนไพรหายากนะคะของเกาหลีเขานะไม่ว่าจะเป็นบัวหิมะนะคะโสมนะคะเนาะแล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งนะคะในเรื่องของแพคเกจจิ้งนะคะที่จะมีความหรูหรานะคะสื่อออกมาเป็นแบบแนวจักรพรรดินีนั่นเองนะคะก่อนจะแกะกล่องนะคะโบขออนุญาตเล่าประวัติสั้นๆนิดนึงนะคะชื่อยี่ห้อ History of Whoo นะคะเกิดจากสองคำมารวมกันนะคะนั่นก็คือคำว่า history กับ Whoo นั่นเองนะคะคำว่า history เนี่ยจริงๆแล้วก็คือเหมือนเหมือนกับการสืบทอดนะคะเคล็ดลับความสวยความงามสูตรความสวยความงามต่างๆมานะคะส่วนคำว่า Who เนี่ยจริงๆแล้วภาษาอังกฤษนะคะก็คือคำว่า empress หรือจะแปลเป็นภาษาไทยนะคะก็แปลว่าว่าจักรพรรดินีนะคะพอสองคำนี้เข้ามาอยู่รวมกันนะคะมันก็คือหมายถึงว่าเป็นการสืบทอดความสวยความงามตามแบบฉบับของจักรพรรดินีนั่นเองค่ะ เหตุผลครั้งแรกที่เปลี่ยนมาใช้นิดนึงนะคะว่าด้วยของเรื่องอะไรนั่นก็คือเรื่องของ texture ค่ะ texture ของเขานะคะตัวเซรั่มนะคะในลาย Bichup นะคือจะบอกว่ามีความเข้มข้นนะคะแต่ในขณะเดียวกันมีความยืดหยุ่นและไม่หนาจนเกินไปไม่ทิ้งความเหนอะหนะบนใบหน้านะคะเวลาเขาเข้มข้นนะคะแต่ว่าเวลาเกลี่ยบนผิวเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยโหมันมีความซึมซับไปอย่างได้ดีนะคะแต่ว่าก็ยังคงทิ้งความแบบชุ่มชื่นบนผิวนะคะไม่ได้แบบแห้งขอดไปเลยเหมือนเซรั่มบางยี่ห้อนะคะหรือไม่ไม่หนาซะจนแบบโอ้โหทิ้งความเหนอะหนะบนใบหน้านะคะอันนั้นเนี่ยคือเป็นตัว trigger เป็นตัวกระตุ้นให้โบแบบตัดสินใจได้เลยอะค่ะ ทีนี้ค่ะถึงเวลาที่เรามา unbox กันแล้วนะคะเดี๋ยวโบจะเปิดให้ดูทีละตัวนะคะว่าโบใช้อะไรบ้างแล้วก็ตัวที่โบได้เพิ่มมาในการช้อปปิ้งครั้งที่แล้วนะคะมีอะไรบ้างค่ะโอเคค่ะอันนี้นะคะก็เป็นกล่องโดยรวมทั้งหมดนะคะที่โบซื้อมานะช้อปปิ้งครั้งล่าสุดนะคะมาเติมเนาะเพราะว่ามันหมดนะคะให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะว่า item มีประมาณนี้เลยเยอะมากๆอ่ะมีตัวนี้นะคะเป็นตัวที่โบใช้อยู่ประจำอยู่แล้วนะคะอันนี้ใส่กล่องมาด้วยเพื่อจะเปิด texture ให้เพื่อนๆดูนะคะนี่ นะคะหมดนี่เลยนะคะเป็นการช้อปปิ้งครั้งล่าสุดของโบนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละตัวเลยค่ะค่ะเรามาดูเซตแรกกันเลยนะคะตัวเซตตัวนี้นั่นเองอันนี้หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้หน้าตากล่องเขาเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะแท้แดอันนี้ก็จะเป็นเซตของเซรั่มนะคะเซตนี้เนี่ยนะคะเป็นเซตเซรั่มซึ่งสาวๆคนไหนจะซื้อเป็นตัวเดี่ยวๆก็ได้นะคะแต่ว่าซื้อตัวเดี่ยวๆแบบโบรู้สึกว่าราคามันก็พอๆกับซื้อเซตนะคะเซตนี้ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะโบจำได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวเดี่ยวมันจะประมาณ ห้าพันแปดร้อย หรืออะไรประมาณนี้นะคะโบก็เลยคิดว่าเอ้ยขอจ่ายเพิ่มอีกสักนิดนึงเพื่อที่จะได้เซตแบบนี้นะคะแบบของแถมมันแบบละลานตามากนะคะแล้วแบบมันให้ความรู้สึกคุ้มกว่านะคะก็เลยเลือกเป็นเซตค่ะ ในเซตนี้นะคะในเซตของเซรั่มนะคะก็จะมากับตัวเซรั่มตัวนี้นะคะเป็น Cell Generating Anti-Aging Concentrate นะคะตัวนี้ค่ะตัวนี้เนี่ยเป็นไซส์ปกติเหมือนตัวเดี่ยวเลยก็คือเป็น ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะได้มาหนึ่งตัวนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะก็จะได้เป็นของแถมนะคะเป็นตัวล่าเหมือนกันนะคะแต่ไซส์นี้นะคะจะเป็นมาในไซส์ ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วเพื่อนๆคือคิดดูสิ ยี่สิบมิลลิลิตร แบบเกือบครึ่งหนึ่งของอันนี้แล้วคือเป็นคือตัวแถมอะ ใครจะไม่เอาแบบเซตนะคะ ส่วนนอกนั้นนะคะก็จะเป็นนี่นะหนึ่ง สอง สามเนี่ยก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะจะเป็นลาย anti aging ที่เป็นของคนที่อายุเยอะขึ้นประมาณสามสิบห้าบวกนะคะที่เขาจะแนะนำให้ใช้นะคะก็จะได้เป็นชื่อลายว่าชองกีดานนะคะเราจะได้มาสองตัวนะคะตัวแรกเนี่ยก็คือเป็นตัว Radiant Rejuvenating Balancer นะคะนี่นะคะตัวแถมตัวนี้เนี่ยก็ได้มาแล้ว ยี่สิบห้ามิลลิลิตร เพื่อนๆคุ้มมากนะคะชองกีดานอีกตัวหนึ่งนะคะที่โบได้แถมมาก็คือ Radiant Rejuvenating Emulsion นะคะตัวนี้ก็ ยี่สิบห้า เหมือนกันนี่นะคะตัวนี้เป็นตัวเด็ดเหมือนกันค่ะตัวนี้เนี่ยนะเขาจะมีศัพท์เทคนิคของเขานะคะมันชื่อว่านะคะเป็นตัว Ampoule นะคะเป็นตัวที่เข้มข้นกว่าเซรั่มนะคะตัวนี้เนี่ย บี เอ เขาบอกว่าเอาไว้ boost ผิวเวลาที่แบบหน้าแย่ๆหน้าแบบโอ้โหผ่านมรสุมผ่านสงครามมานะตัวนี้ใส่ Ampoule เข้าไปแล้วมันจะทำให้หน้าแบบ fix ได้เร็วขึ้นอะแบบฟื้นฟูได้แบบทันทีทันใดเลยนะคะตัวนี้นะคะ Ampoule นะคะชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Ultimate Lifting Ampoule Concentrate นะคะตัวนี้เนี่ยแปดมิล เออ ดีมากตัวนี้คือตื่นเต้นมากนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่ได้แถมมานะคะก็คือ Radiant Soft Foam Cleanser ตัวนี้ค่ะ นี่ จบไปแล้วนะคะกับเซตนี้นะแค่เซตนี้นะก็รู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆแล้วนะตัวต่อไปนะคะเป็นตัวที่โบใช้ประจำเหมือนกันนะคะก็คือเป็นครีมนั่นเองนะคะตัวนี้ค่ะ ตัวนี้แพคเกจจิ้งเขาจะมาประมาณนี้เลยนะคะ เป็นกล่องแบบนี้นะคะ เดี๋ยววิธีเปิดก็คือดันน้องออกมาเปิดอย่างนี้เลยชึบนะคะ แล้วก็เปิดดึงขึ้นข้างบนแบบนี้ค่ะ นี่ น้องเขาก็จะนั่งมาในแบบ เออเขาเขาเรียกว่าไงอะเสลี่ยงเหรอ คล้ายๆแบบเสลี่ยงเลยนะ เพราะว่าน้องก็เป็นจักรพรรดินีนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ มีความเหลืองอร่ามนะคะ ทอง แพคเกจจิ้งเขาเนี่ยก็คือนะคะ มาจากราชสำนักเลย โอเคนะคะ น้องตัวนี้นะคะ เขาชื่อว่าจายุนครีมค่ะนะคะ ตัวนี้ค่ะที่โบเล่าให้ฟังนะคะว่าออชอบเนื้อเขามากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้โบยังไม่ได้เปิดนะคะ เพราะว่าของเก่าเนี่ยมันเกือบจะหมดแล้วนะคะ แต่มันยังไม่หมดเนาะ โบอยากให้เอาของเก่าเนี่ยใช้ก่อนนะคะ เดี๋ยวโบจะเปิดเนื้อให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ อ่ะตัวนี้ตัวใหม่นะอ่ะตัวนี้เปิดให้ดูก่อน เป็นตัวเก่าใกล้หมดแล้วค่ะ หอมมากครีมนะคะ เนื้อของเขาจะประมาณนี้ นี่ นะคะ เดี๋ยวโบสวอชให้ดูนะ ปึ๊บ นี่ค่ะ เนื้อครีมเขาจะแบบ คือมีความหยุ่นมาก มีความแบบดีอ่ะ มีความแบบ เฮ้ย คือมีความสุขอ่ะ คือ ทาไปแล้วแบบดูฟินนะคะ มีความเข้มข้นในขณะเดียวกันมีความยืดหยุ่น ความยืดหยุ่นเนี่ยมันทำให้โบรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีสารอาหาร มัน มันมาเต็ม มันจัดเต็มนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราทาส่วนใหญ่นะ เราจะทาตอนกลางคืนเนาะ ซึ่งมันก็จะไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้บนผิวหน้ามาก มันจะมีความซึมไปแต่ยังจะสามารถรักษาความชุ่มชื่นของผิวชั้นนอกของเราไว้ได้เนี่ยค่ะ อัน อันนี้คือมือปกติของโบนะ อ่า เปรียบเทียบให้ดู นะคะ ดูความแบบมีชุ่มชื่นนะ อันนี้คือแบบแห้งมากนะ ข้างนี้นะ แต่ข้างนี้ล่ะ คือแบบ โห มันคนละอย่างกันเลยอะค่ะ เนาะ
กดเนื้อเซรั่มออกมาให้ดูค่ะ
สวอชเนื้อครีมให้ดูนะ เนื้อครีมมาเล่นให้เพื่อนๆดูเนี่ยค่ะ คือแบบ เนี่ย มี มันมีความแบบยืดหยุ่นแบบ เฮ้ย คือดี เราแบบตัดสินใจซื้อเพราะสิ่งนี้เลยอะ คือแบบเลิศมาก โอ้ย ตอนแล้ว ตอนนี้คือผลลัพธ์ของสองตัวนี้นิดนึงนะคะ
พูดถึงผล
ตัวสองตัวนี้เนี่ยโบใช้คู่กันมาเป็น เอ่อ ระยะเวลา สาม ปีนะคะ ผิวหน้าที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นแนวแบบ เอ่อ ชุ่มชื่นนะคะ มันเหมือนกับมันเข้าไปในผิวแล้วมันไปซ่อมแซมส่วนที่มันแห้งๆพังๆอะไรแบบนี้นะคะ ให้ผิวเรามันมันดีขึ้น มันเหมือนกับมันเปลี่ยนผิว มัน generate ผิวใหม่ มันสร้างให้เกิดผิวใหม่ขึ้นมา ซึ่งผิวใหม่ที่เราได้นะคะ จะมีความแบบชุ่มชื่นอิ่มน้ำเป็นแบบเต็มเต็มละเอียดละเอียด ผิวละเอียดขึ้นนะคะ เนียนๆขึ้นแล้วก็มีความแบบใสๆนะคะ โดยที่แม้กระทั่งไม่ได้แต่งหน้าด้วยก็ตามนะคะ ผิวมันจะมีความแบบ shiny glossy ของผิวมันเองเลยนะคะ มีความละเอียดของผิวด้วยนะคะ มันแบบมันเปล่งประกายจากจากภายในเอาแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ พอผิวเรามันสร้างให้เกิดผิวใหม่ขึ้นมานะคะ มันได้ความใส ความ glow ความ shiny ของผิวที่แบบมันดูเปล่งปลั่งอิ่มน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าเราเนี่ยก็จะดู young ขึ้น ดูเด็กขึ้น ดูเป็นแบบ เออ เป็นผิวที่แบบไม่ได้แบบกร้านโลก ไม่ได้แบบพบเจอโลกมานานแบบกร้านไปหมดนะคะ มันจะมีความอิ่มความอะไรของมันนะคะ แล้วก็โบเองนะคะ เป็นคนที่ผิวหน้าแบบค่อนข้างแห้งนะคะ ซึ่งบริเวณเนี้ยมันจะมีความแห้งมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนที่โบยังใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอยู่นะคะ ตรงนี้มันจะดูแบบแห้งแล้วก็เป็นเห็นรอยได้ง่ายเนาะ พอใช้ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยโบไม่เคยเกิดความแห้งความอะไรบนใบหน้าโบอีกเลย คือพูดง่ายๆว่า ปัญหาเรื่องความแห้งของใบหน้าตรงนี้นะคะ ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลยนะคะเนาะซึ่งเป็นความดีงามของตัวสองตัวนี้ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นตัวที่โบซื้อเพิ่มเข้ามานะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นคือ Illuminating Refining Essence นะคะ ตัวนี้นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยซื้อมาเพราะว่า บี เอ เขาแนะนำนะเขาบอกว่าเอ้ยตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาคือตัวนี้นะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เทแล้วก็ลองให้บนผิวมือเราอีกแล้วนะคะ เราจะ F ก็เพราะสิ่งนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะ เปิดให้ดูก่อนนะคะ นี่แพคเกจจิ้งก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เวลาเปิดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อุ้ยทะเดน ทาดา นะคะ น้องมีความแบบมาจาก ราชสำนัก ราชวงศ์อันไหนยังไงนะคะ มาอีกแล้วนะคะ วัสดุเขาจะเป็นแบบแก้วค่ะ นี่ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ทะเดนตัวนี้ เป็นตัว Essence นะคะ Illuminating Refining นะคะ Essence ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสนะคะ เนาะ นี่ โอ้ย อ๋อ ดี นะคะ เดี๋ยวจะเทเนื้อให้ดูนะคะ นี่คือเป็นครั้งแรกเลยนะ โบซื้อตัวนี้มานะคะ ก็ยังไม่เคยแบบ เอ๊ะ ยังไง ยังไม่เปิดหรอ อ๋อ เพื่อนๆยังไม่เปิด อ่ะ เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เปิดพร้อมๆเพื่อนๆเลยนะเนี่ย ดูดิ คือแบบน้ำของเขานะ หยดแบบนี้เลย หู มีความเข้มข้นมากอะ มีความแบบหยดแล้วไม่ลง มีความแบบ หู เนื้อแบบ ขออีกหยดหนึ่งขออีกหยด คือแบบ นี่ค่ะ มีความแบบ เฮ้ยอย่างเงี้ย คือแบบ เป็น essence ที่มีความ ยืดหยุ่นอีกแล้ว มีความแบบเต็มไปด้วยคุณค่าของสารอาหาร ไม่ใช่แบบเป็นน้ำแล้วแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด แล้วแบบดูดิ ชโลมประมาณแค่แบบสามหยดเนี่ยเต็มมือแล้วนะคะ แล้วกลิ่นเนี่ยแบบอ่อนๆอ่ะ หอมอ่อนๆนะคะ เนาะ แบบ ดูแบบเป็นธรรมชาติ ไม่ได้แบบหอมฉุนหอมแรงมากๆอะนะคะ โอ้ ดีอ่ะ ดีมาก ดูดิ อันนี้เป็น ข้างที่ไม่ได้ทานะคะ ดูความชุ่มชื่นของเขาสิ ซึมซาบนะคะ แต่ว่าทิ้งความชุ่มชื้นไว้บนผิวชั้นบนด้วย เพื่อให้หน้าเราแบบอิ่มน้ำนะคะ ชุ่มชื่น คือแบบดีอ่ะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ โบเพิ่งเปิดนั้นเนี่ย เดี๋ยวใช้ไปสักพักแล้วนะคะ เดี๋ยวโบจะมารีวิวให้ฟังนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างค่ะ เย่ต่อไปนะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่โบได้แถมมานะคะ เนาะ ตัวนี้ค่ะนะคะ เป็นเซตนี้ค่ะแท้ ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นเซตฮวนยูนะคะเป็นลายที่แบบตัวท็อปสุดๆแล้วของ History of Whoo นะคะ ก็คือฮวนยูนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ให้มาเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ สิ่งที่มาในเซตฟรีนะคะ บอกเลยว่าฟรีขนาดนี้นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวแรกคือแอมเพอร์ค่ะ แอมเพอร์จะเป็นคล้ายๆกับ essence นะคะ แต่ว่าจะมีความเข้มข้นกว่านะคะ เหมือนกันค่ะ เอาไว้ใช้เวลาแบบกู้หน้าเสียหน้าพังหน้าผ่านศึกสงครามมานะคะ ใช้แอมเพอร์ตัวนี้เลยค่ะ นี่ อันนี้เป็นแอมเพอร์ที่อยู่ในลายนี้เนาะ โอเค คือตัวนี้นะคะเป็นตัว essence ค่ะ นี่ที่อยู่ในเซตของ ฮวนยูนะคะ ตัวนี้เป็นอ่า eye cream นะคะ อันนี้ก็เป็นครีมนะคะเนาะ เป็นครีมทาหน้าเนาะ และส่วนอันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นตัว เซรั่มนะคะที่อยู่ในลายนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ให้มาแบบว่าเป็นครบเซตเลยนะคะ เดี๋ยวโบจะลองดูนะคะ ว่าตรงนี้เจ๋งยังไงนะคะทำทำไมเขาถึงเป็นตัวท็อปของ History of Whoo นะคะ
ตัวต่อไปนะคะ
ของแถมตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ เกี่ยวกับความสวยความงามนะคะของ History of Whoo เขานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขาให้โบเลือกนะระหว่างอุปกรณ์ตัวนี้กับอีกลายหนึ่งนะคะ เป็นเซตนะคะ โบเลือกอันไหนนะคะ ตอนนั้นเนี่ยโบคิดอยู่นานมากเลยนะคะ เอาอันไหนดี แต่ว่าโบรู้สึกว่าเออผลิตภัณฑ์เราได้มาเยอะแยะแล้วทั้งที่แบบซื้อเองด้วยนะคะ แล้วก็ได้แถมมาเป็นตัวฮวนยูเนาะ ก็แบบใช้แทบจะไม่หมดแล้วนะคะ ก็เลยเลือกเป็นตัวอุปกรณ์ตัวนี้ขึ้นมาค่ะ นี่เลย นี่นะคะ เป็นตัว Go Anti Aging Massage Roller ค่ะ เอาไว้เป็น roller เอาไว้แบบเออนวดหน้านะคะ นี่ค่ะ packaging นะคะ อีกแล้วมาแบบไม่ธรรมดาอีกแล้วนะคะ หรูหราอีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่อ่ะตัวนี้จะเป็นซองนะคะ เป็นซองเอาไว้ใส่ roller นะ นี่ ให้ดูใกล้ๆนะคะ เป็นแบบคล้ายๆ suede อะเป็น velvet suede ยังไงไม่รู้อะเป็น texture ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเอ่อสกรีนนะคะ เป็น History of Whoo ข้างหน้านี้เนาะ นี่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะทาดา คือเป็น massaging roller คือแบบเลอค่ามาก ตอนที่ บี เอ ครั้งแรกเขาเปิดให้โบดูนะ คือแบบ โอ้ยโดนอีกแล้วนะคะ คือฉันเอาตัวนี้แน่นอนนะคะ ดูสิ คือแบบความเลอค่าของเขานะคะ แล้วก็ material ทุกคน คือหนักมากเนี่ย ดูดิ หนักมากๆเลยนะคะ นี่ เดี๋ยววงให้ดูกันใกล้นะคะ ตรงส่วนหัวเนี่ยเขาจะเป็นแบบ เออเขาเรียกว่าไง เป็นตัดๆเนาะนิดนึงนะ เอาไว้ที่แบบ เอาไว้ roller นะ roll กับหน้าเรานะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็น History of Whoo นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูนะ คือแบบมีความเลอค่า มีความแบบเป็นพลอยหรืออะไรใด ๆ ตรงนี้นะคะ สีออกส้มๆนะคะ นี่ คือแบบเห็นแล้วคือตัดสินใจได้เลยอะว่าจะเอาวันไหนนะ material หนักมากเพื่อนๆ เป็นแบบ ไม่ไม่ก้องก้องเลยคือแบบปึกปึกปึกเลยนะ เวลาดีดเนี่ยนะคะ วิธีการใช้นะคะ เราก็จะลูดกับผิวหน้าเรานะคะ คือแบบเนี่ยแค่ลูดมือก็ดีแล้วอะมันรู้สึกว่ามันความแบบมันนวดหน้าเข้าไปด้วยอะเออแบบเนื้อเรามันเข้าไปกับร่องที่มันอยู่ตรงกลางระหว่างไอตัว roller สองอันนั้นน่ะ คือแบบดีอะเพื่อนๆดูดิ คือแบบลองลูดกับหน้าให้ดูนะ คือแบบ เฮ้ย คือแบบ โอ๊ย คือหน้าเราผิวหน้าเราเวลาลูดลงอย่างเงี้ยโหยเพื่อนๆมันเข้า มันเข้าไปในแบบไอตัว roller สองตัวนั้นน่ะ แล้วแบบมันหนีบกันแล้วมันแบบผ่อนคลายมากๆ คือแบบดี trick ของ บี เอ นะคะเขาบอกว่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเอาไปแช่ตู้เย็นนะ แล้วยังไง แล้วมันเย็นนะ แล้วเอาไปลูดกับหน้านะคะ โอ้โห มันจะผ่อนคลายสุดๆไปเลยอะซึ่งว้าวมาก บอกเลยว่าว้าวมากๆเลยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า บี เอ ก็บอกอีกเหมือนกันนะคะว่า อ๋อ จะนวดได้ตามใจอยากเลยค่ะ จะบ่อยแค่ไหนแล้วแต่เราเลยค่ะ ซึ่งโบก็เลยเอาตัวนี้มาเลยค่ะ เยี่ยมไหมเพื่อนๆว่าไงค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการเมาส์มอยผลิตภัณฑ์นะคะ สกินแคร์ตัวโปรดของโบนะคะ นั่นก็คือ History of Whoo นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ มาจากประสบการณ์ตรงแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวของโบนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะสกินแคร์ตัวโปรดของเพื่อนๆคืออะไรนะคะ ช่วยคอมเมนต์กันมาใน comment box ได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะโบขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของโบนะคะ วันนี้ยังไงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย